อ๋อเอาลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหรอ
นะ
อืม แล้วป้าค่ายโลเท่าไหร่จ๊ะป้า
แล้วแต่ว่าเข้าไปขายได้โลเท่าไหร่เขา
อ๋อแล้วแต่ใช่ไหมอืม
เชิญเขาก่อนแล้ว พอรุ่งขึ้นเขาเอาตังค์มาจ่าย
อ๋อ เก็บทีเยอะไหมคะป้า
ไม่เยอะแล้วตอนนี้
อืม แล้วเวลามีลูกทีอย่างงี้เก็บได้นานปะคะ
ก็แล้ว เมื่อปีแล้วเป็นยันเดือน เมษา
ยันเดือนเมษา ตั้งแต่ช่วงนี้นะยันเมษานู่นเลย
ในช่วงนี้นั่นแหละ
โหก็ดีนี่
ตลาดไม่กว้างไม่เหมือนมะม่วง
เหรอ แต่ประโยชน์เยอะนะคะป้ามะขามป้อมอ่ะ อันนี้หนู หนูอันนี้หนูจะซื้อไปทำพวกน้ำหมัก
อ๋อ
พวกน้ำหมักน้ำหมักมะขามป้อมอ่ะนะ แต่ทีนี้หนูเคยมา เมื่อก่อนหนูเคยมารอบหนึ่งแล้วแหละแต่ ตอนนั้นลูกเพิ่งเล็กๆอยู่
ลูกมันใหญ่ไม่ทัน
อืม
โอ้ยหล่น
ระวังครับป้า แต่ลูกก็ไม่ร่วงเนาะป้าเนาะ
ก็ต้องถึงเวลามันมันก็ร่วงกัน
อ๋อเหรอ แต่ลูกลูกนี้ก็ ยังใช้ไม่ได้เหรอคะป้า
มันยังเล็กอยู่
อืม หนูก็นึกว่าป้าอยู่บ้านนี้
อ๋อนู่นอยู่ของม่วง
อ๋ออยู่พังม่วงอันนี้สวนป้า
จ้ะ
อ๋อแล้วใครอยู่บ้านเนี้ยคะป้า
ก็ ญาติญาติกันนี่แหละเขาไม่มีที่อยู่
อ๋อญาติญาติกัน หนูก็นึกว่าเขาเป็นเจ้าของสวน
<laughs> เขาไม่มีที่อยู่
อืม จ้ะ
ก็เลยให้เขาอยู่
อืมเมื่อก่อนหนูก็เคยเห็นป้าอีกคนนึงนะมาอยู่ที่มาอยู่กับหลานน่ะที่เขาร้อยมาลัยอ่ะ
อ๋อน้า
อืม เพราะ
น้าอะไรวะ
เพราะหนูเคยร้อยมาลัยกับเข้าไงคนตัวเล็กๆอ่ะ
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไปอยู่เขาซื้อบ้านใหม่เอ้ยซื้อที่ปลูกบ้านแล้ว
อ่า อ๋อหนูเห็นแล้วแหละทางนู้น เนี่ยค่ะเพื่อนๆดกมาก
ได้อย่างนี้ หนักเลย
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวหนูจะมาซื้อใหม่
ก็ให้คนที่อยู่ที่ไร่นี่เก็บให้ก็ได้
จากงั้นงั้นป้าบอกเขานะ เพราะบางทีเขาก็ไม่นี่ไงเขา
ไม่เขาก็โทรไปบอกเมื่อวานเอ้ยเมื่อเช้า
อ่า เมื่อเช้า
แต่ดีพ่อเขาไม่อยู่
จ้ะ
หาหมอก็เลยบอกเออ พี่ว่าวก็เลยบอก เก็บให้ด้วย
อืม
เออเดี๋ยวเก็บให้ นี่เหรอ
<laughs>
ไม่ได้ฉีดยามา
ปลูกไปกี่ไร่อะคะป้านี่ หลายเลยนะ
เจ็ดไร่
เจ็ดไร่ มะขามป้อมเจ็ดไร่ ปลูกไปทั้งหมดเจ็ดไร่
สงสารเออ ที่อะไร
อันนี้ก็เพิ่งออก นี่ค่ะเพื่อนๆดกมาก ไปเดี๋ยวเราตาม คุณน้าเขาไปชั่งกิโลนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยววันนี้ปุ้ย ก็ ขอจบคลิป เก็บมะขามป้อมแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ